สบายดีพี่น้องบัดสุขทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone พี่น้องค่ะตะบนมาฮอดม่องสายสองแล้วเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็สิย่างไปหากินข้าว เดชบนจอดมอเตอร์ไซค์ไว้นี่พี่น้องค่ะ ไป ตะบนสิพาพี่น้องชมบรรยากาศไอ้ ชอยเจ็ดเนาะพี่น้องค่ะ ตะบนจอดไว้จอดรถไว้ม่องอันนี้นะสายสองนี่นะพี่น้องค่ะ แล้วสะบนสิย่างไปอันตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงสิบห้านาทีเนาะพี่น้องค่ะ สะบนสิไปหากินข้าวก่อนพี่น้องค่ะ สะบนสิไปหากินข้าวก่อนละเซียนไปเซ็นทรัลพี่น้อง ไปต่อคิวฉีดวัคซีนพี่น้องค่ะ เด็กชอยเจ็ดพี่น้อง ฉีดวัคซีนนั่น เข็มสองพี่น้องค่ะ จอดรถมอเตอร์ไซค์ไว้หั่นล่ะ นี่ บรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศอัน เก็บก็เลยเก็บพี่น้องระว่างย่างไปเนาะก็เลย เก็บบรรยากาศให้อันพี่น้องเบิ่งชอยชอยเจ็ดนี่นะพี่น้องค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เท่าไหร่ เจ็ดโมงปลายแล้วพี่น้องถ้าบนออกจากบ้านมาหั่น หกโมงสี่สิบ แต่แรกว่าสิออกหกโมง ก็เลยว่า อันนั้นโอ้เศร้าโพดก็เลยโอเค ออกมา พอดีอาบน้ำอย่างแต่งตัวแล้วก็ประมาณหกหกพอดีล่ะ หกโมงสี่สิบพี่น้อง หรือหกโมงสี่สิบห้านี่แหละประมาณนี้แหละ หกโมงสี่สิบห้า แล้ววันนี้ก็ขับมาพอดีมาฮอดอันก็ค่อยขับมาเนาะพี่น้องค่ะ ทางลงก็ซิ่งแน่จากไหน <laughs> พี่น้อง ซอยแคบๆเขาก็ค่อยๆขับเอา แล้วก็พอดีมาฮอดเป็นสายสองเจ้ารถไว้หั่นพอดี เบิ่งนาฬิกาเจ็ดโมง เช้าเจ็ดโมงเช้าห้านาที กันนี่แหละพี่น้องโอ้โรงแรมเพิ่นสร้างขึ้นใหม่เนาะงามเนาะพี่น้องค่ะ เด้ โอ้เพิ่นเปิดแล้วเด้พี่น้องค่ะเด้งามงามเนาะพี่น้อง มีม่องระเบียงให้ เด้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งกันหน่อยเนาะ มีม่องระเบียงให้คนนั่งเล่นงามงามเพิ่นเฮ็ดใหม่พี่น้อง งามเนาะ โรงแรมอยู่ม่องอันนี้นะ ชอยซอยอย่างเกาะชอยเจ็ดนี่นะพี่น้องค่ะเพิ่นสร้างขึ้นใหม่งามงามเพิ่นจัดสวนงามเนาะ นะ งามเนาะพี่น้องค่ะ อืมสาธุเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อ เด็กพี่น้อง สาธุเด้อสาธุเด้อสาธุเด้อ ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานเด้อ ขอให้ทุกอย่างแคล้วคลาดปลอดภัยไปได้ด้วยดีสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องค่ะ พี่น้องค่ะ สบุญก็ ลูกหลาน แม่คกแม่ของแม่คงผู้หนึ่งเนาะพี่น้องค่ะแล้วก็หลายๆท่าน เป็นลูกหลานของ ท่านนั่นแหละพี่น้องค่ะ เนี่ยเนาะ อันนี้เขาเจ้าก็ปิดอยู่เนาะพี่น้องค่ะก็สิบรรยากาศประมาณนี้ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นกลับมาเปิดหรือยังเนาะแต่ว่า ตอนนี้เป็นยามมื้อเช้าเด้ สะบนพาไปน้องย่าง แดดส่องกล้องสั่นขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องค่ะ ยามมื้อเช้าก็สิอากาศสดชื่นเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ป้ายติด ประกาศ เช้าติบ่ บรรยากาศพี่น้องค่ะ เนี่ย สบุญก็สิย่างไปหากินข้าวก่อนพี่น้องเพื่อย่านบ่ฮู้ว่าจะได้รอคิวดนปานใดหั้นนะ อัน แล้วก็ หากินข้าวแล้วแล้วก็ไปต่อคิวบัดนะ จ๊ะเอ๋ฮัลโหลทุกคน <laughs> เห็นเงาสบุญบ่พี่น้อง แดดส่องมาทางพี่พอดี ว่าแต่เนาะถ้ามันเปิดนี่สิใหญ่อยู่ได้บานมองนี่พี่น้องเด้ เพราะว่าใหญ่ก้อนทุกล็อกเลย อืม แต่ตอนนี้ก็ยัง ยังปิดยังเนาะเพิ่นก็บ่บ่เอาของมาวางเธอเด้ปิดอยู่เด้ โอ้หลายหลายหลายล็อกเลยพี่น้องพุ่นน่ะติดป้ายไว้ หลายเลยแหละพี่น้อง อืม มาแล้วเนาะวิกฤตจั่งซี้ก็เด้ ขอให้ทุกท่านเข้มแข็งแล้วก็สิผ่านพ้นไปนำกันเนาะพี่น้องค่ะ ปีหน้าฟ้าใหม่ขอให้ภาวนาให้ทุกอย่างลงโตเลยกลับมาสู้กันคือเก่าเนาะพี่น้องสู้ๆแบบ นั่นล่ะขอให้ทุกท่านเข้มแข็ง มาจังกลับมาทุกอย่างเข้าที่แล้วเราก็กลับมาฮึดสู้กันอีกครั้งพี่น้องค่ะตั้งหลักกันใหม่หั่นละแม่นบ่ล่ะ กระทบไปเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ว่าผู้ใดพี่น้องค่ะ ถ้าบนย่างมาฮอดนี่ล่ะปากซอยเซเว่นทางอัน โอ้เว้าผิดพี่น้องขอโทษหลายๆปากซอยเซเว่นว่าซั่นได้เว้าไปล่ะ ปาก ชอย เจ็ดซั้นดอก ปาก ชอย เจ็ดนี่นะพี่น้องค่ะ <laughs> ปากซอยเซเว่นเพิ่นว่าเว้าไปล่ะ ปาก ชอย เจ็ดทางฝั่งทางทะเลพี่น้องค่ะ เลียบชายหาดนี่นะ บรรยากาศ งามสวัสดีค่ะ ไปหากินข้าวใส่เรา เด้ เพิ่นเปิดแล้วพี่น้องค่ะเมื่อวานสะบนมาย่างเล่นกับแฟนโอ้คนหลายๆพี่น้องนั่งชมวิวบรรยากาศกัน มั่งอันลานนี่เพิ่นมีกับข้าวขายนำเด้ ไปตะถ่ายเนาะพี่น้องค่ะ ไปหากินข้าวใส่เนาะบัดนี้ พี่น้องวิวบรรยากาศทะเลถนนหนทางเด้อพี่น้องค่ะ สะบนจะไปกินข้าวใส่เนาะบัดนี้ เห็นไหม คุณนะ ทางนู้นก็จะไปพัทยาเหนือพี่น้องค่ะทางพุ่นนะทางนี้ก็จะไป ไป ถนนคนย่างเนาะ Walking Street พัทยาใต้ทางคุณพี่น้องค่ะ ไปเนาะ ย่าง ย่างไปหากินข้าวใส่เนาะบัดนี้ จะมีเซเว่นเพิ่นเปิดอยู่เซเว่นมองนี่ กินข้าว กินอย่างดีเนาะพี่น้องเอ้ย ตะวนมาเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งเด้ เอาละเนาะพี่น้องคะคลิปนี้ก็สินั่นเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นอีกคลิปหนึ่งกันแล้วกันเห็นทางหน้าสาวบนย่างพี่น้องคะ ขอบพระคุณทุกการกดติดตามและรับชมขอบพระคุณทุกการ ทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกเมนเด้อพี่น้องค่ะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเนาะพี่น้องค่ะนี่แหละสาวบนก็สิหากินข้าวก่อนแล้วก็สิย่างไปต่อคิวฉีดวัคซีนพี่น้องค่ะเจ็ดโมงปลายแล้วเดี๋ยวนี้ สบายดีพี่น้องสวัสดีค่ะทุกท่านบายกาย